ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog เด็กบ้านนอก อี พี ที่ สามสิบสาม ครับเพื่อนๆ หลังจาก อี พี ที่แล้วพาเพื่อนๆไปรับชมบรรยากาศยามเช้าและรอบๆหมู่บ้าน ช่วงบ่ายมาก็มีภารกิจที่ต้องทำครับเพื่อนๆ นั่นก็คืองานบ้านที่รักนั่นเองครับ แต่เป็นที่รักของคนอื่นนะครับ วันนี้เห็นแดดกำลังดีครับเพื่อนๆ เลยตัดสินใจซักผ้าสักนิดนึงครับ ปั่นเสร็จก็รีบบิดผ้าตากเลยครับ กลัวว่าจะเป็นเหมือนรอบที่แล้ว ซักผ้าทีไรมืดครึ้มมาทุกทีครับเพื่อนๆ แต่วันนี้ดูจากแดดแล้วคงไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ หลังจากตากผ้าเสร็จก็มีอีกหนึ่งภารกิจที่ต้องไปครับเพื่อนๆ นั่นก็คือการไปกดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ที่อยู่ในเมืองให้คุณแม่ครับ วันนี้เลยได้โอกาสใช้รถที่เต็มไปด้วยความทรงจำคันนี้ครับ รถยนต์คันนี้อยู่คู่กับผมมาประมาณ ห้า ปีแล้วครับเพื่อนๆ และในวันนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องสตาร์ทมันอีกครั้งครับ ไหนๆก็ต้องสตาร์ทแล้ว ขอตัดต่อคลิปให้เข้ากับบรรยากาศการสตาร์ทรถได้ไหมครับ แอบรู้สึกว่ามันขัดกับชื่อช่องยังไงไม่รู้ครับ แต่เดี๋ยวน้องจะน้อยใจครับ ไม่ได้จับมาเป็นเดือนแล้ว วันนี้จะพาออกไปเที่ยวนะครับ ถ้าอยากให้พาไปเที่ยวบ่อยๆ ก็กินน้ำมันให้มันน้อยๆหน่อยสิ ให้ตายเถอะ สิบ กิโลลิตร ที่บ้านไม่ได้ขุดน้ำมันเองนะครับ หลังจากที่เติมน้ำมันเสร็จก็ลงไปกดเงินที่ เอ ที เอ็ม ให้คุณแม่ครับ และสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ฝากมา ก็มีหลายอย่างซะเหลือเกินครับ กดเงินเสร็จก็ต้องเอาถังน้ำมันไปเติมครับ เพื่อที่จะเอามาเป็นเชื้อเพลิงในการทำไร่ครับ หลังจากทำธุระเสร็จก็ขอมากินอะไรแพงๆสัก ยี่สิบ บาทครับเพื่อนๆ นั่นก็คือร้านหลิวชาหน้าหมู่บ้านครับ ร้านนี้กินประจำเลยครับ ขอบอกว่าทีเด็ดคือชามะลิครับ กินทีไรสดชื่นทุกทีครับเพื่อนๆ หลังจากที่ได้ชาก็รีบเจาะดูดเลยครับ เพราะว่าวันนี้อากาศค่อนข้างร้อนครับเพื่อนๆ ดื่มน้ำเย็นๆสักแก้วเนี่ยสดชื่นมากๆครับ และก็ได้กลับเข้าบ้านสักทีครับ มัวแต่ทะเลทลายอยู่นั่นแหละ และเตรียมตัวเข้าสู่ช่วงที่เพื่อนๆทุกคนรอคอยครับ และเป็นช่วงที่ทุกคนคอมเมนต์เยอะที่สุดครับ คือช่วงกับข้าวแม่ วัตถุดิบหลักในวันนี้คือแตงกวาครับเพื่อนๆ และกิจกรรมในช่วงนี้คือการทายเมนูหลังจากที่เห็นวัตถุดิบแรกครับ ทายไว้ในใจนะครับ แล้วรอดูว่าหลังจบคลิปเพื่อนๆจะทายถูกกันหรือเปล่า ห้ามโกงนะครับ ก่อนอื่นเลยคุณแม่ก็เอาแตงกวามาปอกเปลือกและสับครับ มันง่ายเกินปุยมุยอ่ะ หลังจากสับเสร็จก็เอาพริกมาโขลกรวมกับกระเทียมครับเพื่อนๆ เมนูนี้สายตำต้องเคยทานมาก่อนแน่ๆครับ หลังจากที่คุณแม่ตำพริกคุณแม่ก็ปรุงรสเลยครับ โดยการบีบมะนาวใส่และน้ำมะขามครับ จากนั้นเลยที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้าครับเพื่อนๆ เห็นคุณแม่ใส่น้ำปลาร้าแล้วหนึ่งทัพพีใช่ไหมครับ คงยังไม่สาแก่ใจคุณแม่ครับ จัดเข้าไปอีกหนึ่งทัพพีครับ นี่สินะเคล็ดลับความอร่อยของคุณแม่ หลังจากนั้นก็รับมีดและหั่นมะเขือเทศใส่ครกไปเลยครับ ถ้ารับมีดข้างเขียงเนี่ยไม่ชำนาญจริงทำไม่ได้นะครับ หลังจากนั้นคุณแม่ก็คลุกเคล้าเครื่องปรุงเข้าด้วยกันครับ และเมื่อมาถึงตรงนี้ก็คงหมดหน้าที่ของผมแล้วครับเพื่อนๆ อี พี นี้ขอจบไปด้วยการทำอาหารของคุณแม่นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชม กดหัวใจ กดไลค์ กดติดตาม และขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับ สำหรับ อี พี หน้าจะมีอะไรอย่าลืมติดตามกันไว้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ